ตอนนี้เรามาลานหินสีชมพูจังหวัดจันทบุรีนะคะ ส่วนบริเวณที่เห็นด้านซ้ายมือนี่จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ นะคะ กางเต็นท์ริมทะเลเลยค่ะ อากาศดีนะคะ มีไฟด้วยค่ะ ในกลางคืนก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเป็นที่ราชการค่ะ อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นบ้านพักค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเดินลงไป ลานหินสีชมพูเขาบอกระยะทาง ก็ไกลพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ค่าเข้า ยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็นสำนักงานค่ะ เราก็เดินมาลมแรงมากเลยทีเดียว ถ่ายด้านหลังนี่เราไม่สามารถระบุตัวตนได้นะคะ ว่าเป็นใครดังนั้นไม่ผิด พี ดี พี อี เอ นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินสีชมพูนะคะ เราก็มาถ่ายทำคลิปค่ะ ทุกคนอนุญาตให้นำไปเผยแพร่ที่ช่อง NidPapai ไหมคะ
อนุญาตค่ะ
ยินดีนะคะ อย่าฟ้องพี่ภายหลังนะ
อ่าไม่ไม่แน่นอนค่ะ
ให้เดินอย่างเดียว
สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่ช่องนอน NidPapai ค่ะ
นอนนิพา
สิบโมงสี่สิบห้าใช่ไหม สิบโมงสิบแล้ว
เพื่อนๆคะ ตอนนี้เรามีเวลาแค่ประมาณ สามสิบ นาที อันนี้เราเพิ่งมาถึงแค่ตรงเริ่มต้นนะคะ ดูซิว่าเราจะไปยังไงคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะไปกลับได้ภายใน สามสิบ นาทีนะคะ อะไรนะคะ
ไทยบ้านเราใช่ไหมน้องฟางนั่งแล้ว
นี่นะคะ สาวๆของของเรา นางเอกของเรานะคะ นางเอกของช่องค่ะคนนี้ ตอนนี้นะคะทางเราก็จะเดินขึ้นไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติหินสีชมพูนะคะ เอ่อ อันเนี้ยค่ะพี่จะเอาไปลงช่อง NidPapai ไม่รู้ว่า จะอนุญาตไหมคะ
อนุญาตครับอนุญาตอนุญาตไหม ครับผมไป
โอเคค่ะ ไปกันเลย โอ้นี่นะคะ คนหนุ่มเขาก็จะเดิน ก็จะชันนิดหน่อยนะคะ ก็พอได้เหงื่อนี่แหละ ไหนๆเรามาแล้ว ก็จะมีเสียงหายใจแบบ เขาเรียกว่าปอดจะได้แข็งแรง ลักษณะของเส้นทางนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เสียงหายใจหอบเริ่มมาแล้ว
ได้ไหมครับ
สบายค่ะ เสียงหอบดังนิดนึง ถึงแล้ว ลานหินสีชมพู หอบเหมือนกันหมดเลย ไปถ่ายไป เอาตรงนั้นทำไมมีเส้น ถึงแล้ว ลานหินสีชมพู เห็นคนข้างล่างนี่เหรอ ทำไมน้องไป มีน้ำด้วยใครจะกินไหม หลังจากพักเหนื่อยนะคะ ตอนนี้ขาเราสั่นดิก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 เลยล่ะค่ะ ผู้บ่าวของเรานะคะ หล่อที่สุดในกองค่ะ
คนนี้ครับหล่อที่สุดผมยอมแพ้นะทุกคน
เด้อ อ่ะ ฮะ
จิกน้อยจิกน้อย
อุ๊ย
จิกจิกอีก
สวย พี่จะไปตรงที่มันสามารถกั้นตัวพี่ได้ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะเดินกลับลงไปที่รถแล้วค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ ขาลงก็อาจจะ เหนื่อยน้อย แต่ว่ามันอาจจะทำให้เข่าเราพังได้ค่ะเพื่อนๆ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลยนะคะ ก็จะเป็นทางเดินที่ดีค่ะ เป็นบันไดหินนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นหน้านะ หน้าฝนตก หน้าฝนอาจจะเดินลำบากค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็เดินง่ายๆ สบายๆค่ะ อันนี้ชายหาดบริเวณลานหินสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะกลับกันแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดีมากเลยอะ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำก่อนที่จะขึ้นจุด เอ่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินสีชมพูก็จะมีห้องน้ำชายหญิง แยกเป็นสัดส่วนแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ค่ะ น่าจะมีความสุขมากเลยทีเดียวเมื่อเราเห็นท้องฟ้าแล้วก็ผืนน้ำที่กว้างไกลเช่นนี้นะคะ สำหรับคนที่มีความเครียดหรืออยากจะหาความรีแลกซ์ความสบายสบายก็เชิญชวนนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะค่ะ ลานหินสีชมพูจังหวัดจันทบุรีนะคะ